ต้องบอกเลยว่าเจ้า Gallop เป็นรถบังคับที่พ่อไอชอบมากๆอีกหนึ่งคัน และเขามีกิมมิคคือสามารถเปิดปิดไฟได้แบบเนี้ยสาม step รวมปิดไฟแล้วเป็นสี่ step แบบเนี้ย ช่วงล่างอิสระทั้งสี่ล้อ และเขามีการยกมาให้ด้วยแบบเนี้ย ชอบมาก แล้วเสียงคือนุ่มนวล เห็นปะเดี๋ยวไปดูตอนวิ่งกัน ทุกคนดูความนุ่มของเขานะ คือเป็นรถที่แบบว่าเสียงค่อนข้างสุภาพ แต่อานุภาพร้ายแรง ช่วงล่างคือโดดดีมากๆ และด้วยความที่เป็นบอดี้อลูมิเนียมอะน้ำหนักดีมาก ขับสนุก ใครชอบรถบังคับแนว buggy อย่างนี้นะ พอไอแนะนำเลย เดี๋ยวแปะตะกร้าสีเหลืองไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือ อยากให้ทำคลิปอะไรกลับมาคอมเมนต์กันนะครับ